คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ ในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับเสนอแนวทางนะครับสูตรตำราถุงเงินนะครับ ในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับสูตรตำรานะครับก็เข้านะครับ เข้าชุดสามตัวนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรตามตารางนะครับกับสูตรถุงเงินนะครับผมนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ ในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับตัวเลขแนวทางเม็ดเดียวนะครับก็ทำไปตามสูตรตามตารางนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับก็เข้านะครับเข้าจูดสามตัวนะครับ สามตัวตรงๆนะครับอ่าสำหรับตัวแนวแนวทางที่ให้มานะครับเข้าทุกคู่นะครับกับสูตรตำราถุงเงินนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับ ก็ไปดูผลงานนะครับในงวดวันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับกับสูตรตำราถุงเงินนะครับสูตรวิ่งนะครับ ก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผมว่าแอดมินให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับก็ไปชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับงวดวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรตามตารางนะครับกับสูตรตำรานะครับ ตำราถุงเงินนะครับผมพี่น้องสูตรตำราไทยนะครับ นะครับไทยบวกลาวนะครับเลขกำลังวันนะครับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับ ตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับผมก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับ ก็มาดูสถิตินะครับในงวดนี้นะครับเลขที่แอดมินให้ไปนะครับในเดือนมิถุนายนนะครับ ก็เข้านะครับตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ เข้าวันที่สามนะครับพฤหัสนะครับเข้าห้าสิบแล้วก็ หกเจ็ดนะครับ วันจันทร์มิถุนาก็เข้านะครับ เข้าเก้าเจ็ดนะครับเข้าศูนย์เก้าแล้วก็เข้าห้าเจ็ดนะครับ สำหรับมิถุนายนนะครับวันที่สิบงวดนี้ไม่เข้านะครับอ่างวดนี้ไม่เข้านะครับ งวดนี้ให้เด่นเจ็ดนะครับออกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ เลขที่ออกหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ สำหรับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแอดมินให้เข้าเก้าสามนะครับ เลขเด่นนะครับแล้วก็ห้าสี่แล้วก็สองหกนะครับตัววิ่งนะครับอ่ะ สำหรับเดือนมิถุนายนนะครับ ก็มาแล้วนะครับผม หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดนะครับผมเดือนนี้นะครับ เดือนหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณเก้างวดนะครับ เดือนพฤษภานะครับมีอยู่เก้างวดนะครับ หนึ่ง สองนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับผมเดือนพฤษภามีเก้างวดนะครับเลขที่ออกลักษณะสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับมีครั้งเดียวนะครับมีเก้า แปด เก้า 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 แปด เก้า แปด เก้า เก้านะครับผม สำหรับมิถุนามาแล้วนะครับผมสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรนะครับเดือนนี้ก็ให้เข้าสามงวดแล้วนะครับผมนะสำหรับงวดที่สี่ก็มาลุ้นกันนะครับผมกับสูตรตำราเดิมนะครับ แอดมินจะใช้สูตรตำราเดิมนะครับสูตรนี้นะครับผมพี่น้องอ่ะ ก็มาชมกันเลยนะครับ สำหรับงวดเมื่อกี้นะครับแอดมินให้เจาะสามนะครับกับสี่กับสองนะครับ เลขที่ออกนะครับเก้า สาม ห้า สี่ สอง หกนะครับ เก้า สามมานะครับ มาเลขเลขหน้าเลยนะครับสำหรับ ทางสปป.ลาวนะครับได้เก้าสามนะครับ สำหรับเด่นสี่นะครับเข้านะครับห้าสี่นะครับเข้าเลขล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขล่างเหมือนกันนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวนะครับ เป็นเลขล่างเหมือนกันนะครับเข้านะครับห้าสี่นะครับ สำหรับเด่นสองนะครับแอดมินเน้นวิ่งนะครับสายวิ่งก็จะเข้านะครับผม ห้าสอง หกสองนะครับสายรูดเจาะไม่เข้านะครับเจาะได้เจ็ดสองนะครับ ก็กราบขอโทษขออภัยนะครับสายเจาะนะครับเจาะเข้าแต่เก้าสามกับห้าสี่นะครับสำหรับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่สิบสี่ มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ สูตรตำราถุงเงินนะครับ ก็สี่งวดก็เข้าสามงวดนะครับผมพี่น้องกับสูตรนี้นะครับ ทำไปตามสูตรตามตารางเหมือนเดิมนะครับแอดมินก็จะพยายามทำเต็มที่นะครับผมพี่น้อง เอาตัวเลขดีๆนะครับคัดสูตรดีๆให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมนะครับ ก็โอเคนะครับสูตรนี้ก็เข้าเก้าสาม แล้วก็ห้าสี่นะครับสำหรับสายวิ่งเข้าหมดนะครับสามก็เข้านะครับ อ่าสี่ก็เข้านะครับสองก็เข้านะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ เข้าหมดทุกตัวนะครับผมนะครับสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับผมก็ได้มาเรียบร้อยนะครับโค้งสุดท้ายนะครับก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับ เลขในตารางก็มีเลขหกเลขสี่นะครับเลขเจ็ดเลขห้าเลขเก้าเลขศูนย์นะครับ สำหรับตัวเลขในตารางนะครับ สำหรับเลขเด่นนะครับแอดมินก็เจาะได้เด่นสี่นะครับเน้นสี่รูดสี่นะครับตามสถิตินะครับวิ่งสี่นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับเน้นวิ่งนะครับผมเน้นวิ่งนะครับแอดมินก็จะเจาะให้นะครับสำหรับเด่นสี่นะครับ ก็จะมีสี่เก้านะครับสี่สี่นะครับศูนย์สี่แล้วก็สองสี่นะครับ สี่สี่นะครับเป็นตัวเด่นนะครับ แล้วก็สี่เก้านะครับ สำหรับศูนย์สี่กับสองสี่รองนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับชุดกันวิ่งนะครับชุดกันชุดลังชุดกันนะครับก็จะมี หกเจ็ดหกห้าศูนย์หกแล้วก็หกหนึ่งนะครับตัวเด่นก็จะเป็นหกหนึ่งนะครับ หกหนึ่งแล้วก็หกห้านะครับ สำหรับแนวทางเด่นหกนะครับ สำหรับเน้นวิ่งห้านะครับผมชุดรองนะครับก็จะมีศูนย์ห้าเจ็ดห้าสามห้าแล้วก็หกห้านะครับอ่ะตัวเด่นก็จะที่เจ็ดห้านะครับ หกห้านะครับตัวเด่นนะครับเน้นเลยนะครับ สำหรับนี่นะครับคือตัวรองนะครับที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ คือตัวรองนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมีอยู่สี่สี่หกหกและก็ห้าห้านะครับ ชุดระวังเบิ้ลนะครับในวัน ที่สิบเจ็ดนะครับผม สำหรับชุดสามตัวตรงนะครับก็จะมี หกสี่สี่นะครับ สี่หกหนึ่งนะครับ นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุดสามตัวนะครับ หกสี่สี่คือตัวเด่นนะครับหกสี่หกหนึ่งคือตัวรองนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมสำหรับชุดสี่ตัวนะครับก็จะมีหนึ่งหกสี่สี่นะครับตัวเด่นนะครับ ตัวรองก็หนึ่งสี่หกหนึ่งนะครับอันนี้รองนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องนะครับเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผมนำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับนำมาเพื่อความลุ้นนะครับ ครับผมสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับผมใหม่ๆจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ